ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าของใหม่เข้าก่อนกำหนดเวลา ของใหม่กำหนดเวลาออกวันที่ 28 นะทุกคนวันนี้
เดือนนี้
วันที่เท่าไหร่ 26 มันก็เข้าเร็วกว่าปกติ
อุ้ยเย็ดเข้
แต่ก็ถือว่ายังช้ากว่ากรุงเทพเข้า 25 เลยกูเข้าคริสต์มาสนะ แต่ไม่เป็นไรและแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึง Acapital เรียบร้อยนะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ 20 กล่องนะ
ขอถามหน่อยครับ
ก็อะไร
มาสมุดสงครามไหมครับ
นะ
มาสมุดสงคราม
ผ่านติดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ ก็มาเราก็จะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะว่าหลังกล่องอ่ะได้อะไรกันบ้างนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูรีวิวในกล่องจากของจริงนะ รีวิวย่อยจากใน ที่ spoil ไปก็เห็นไปแล้วนะ แต่ว่าไม่มีอะไรสู้ของจริงได้จะได้เห็นด้วยนะว่าฟอยล์หรือว่าเนื้อการ์ดเป็นยังไงบ้างโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูของฝั่งโคนันกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวหลังกล่องตอนท้ายแล้วกัน โอเคมาเริ่มกันเลย โอเค ก็มาดูการรีวิวของนักสืบก่อนนะ นักสืบนะ เดี๋ยวเราจะแกะกัน
ตั้งอย่างนี้
สดๆเลย
นะครับเดี๋ยวผม แชมป์โลกผมเองครับ
แป๊บนึง
ติดโควิดแล้ว
นี่ เดี๋ยวหลังกล่องเราจะ อุ๊บไปก่อน รอดูกันอีกทีหนึ่ง นี้ฟอยล์ สวยงามมากนะทุกคน
อารามจริงๆ แถมทำมันนั้นออกมาสวยนะขอบอะ
หลังกล่องคว่ำไว้ก่อนห้ามดู
แข็งโป๊กเลยเฮ้ยรู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าฟอยล์แบบใหม่มันจะทำออกมาแข็งกว่าปกติ
ก็ต้องรอดูนะ โอเค
ที่ผมได้ในงาน
มา เดี๋ยวเราดูก่อนกับหน้ากล่อง อย่าดมของพี่โรคจิตจริง
โอ้ยสัตว์
เดี๋ยวมาดู skill กันก่อน
อันนี้ให้มา4 ใบนะ
โอเค เอโดงาวะโคนัน
วัน
ดูดีกว่านะ เพราะว่า ให้ skill อ่านไปดูกันแล้วนะ ใครที่ยังไม่ดู skill ก็ ไปดูได้นะ ที่ Acapital นะ ก็จะมีบอกหมดแล้วนะว่า skill อะไรยังไงนะ แต่เราจะอ่านอีกครั้งหนึ่งละกันคุณวิกมันอ่านว่าไง
อะไรอะ
มันมี skill อะไร
skill ก็คือเมื่อการ์ดนี้ เข้าสู่สนามใน Final Phase ของเราจนจบ turn นี้การ์ดนี้สามารถโจมตีใน Final Phase ได้จากนั้นประกาศประเภทการ์ดของ
คู่แข่ง
ใช่หนึ่งประกาศประเภทของการ์ดหนึ่งประเภทอันนี้ประกาศของใครก็ได้ไหมอ่ะอ๋อของคู่แข่งของคู่แข่งจากนั้นดูการ์ดบนมือของคู่แข่งทั้งหมด
ของเขา
หากการ์ดบนมือมีประเภทที่เราทายไว้นำการ์ดไปบนสุดจาก gauge อ่ะของคู่แข่งอ่ะ
ดูดเกตยิงหนึ่ง
ใช่ดูด gauge อีกหนึ่งแล้วก็
ไอ้ตรงนั้นคือ
นำ แล้วก็
แค่นั้นแหละ
ใช่แล้วก็ประเภท
แต่ตรงนั้นก็คือประเภทที่เราจะทาย
โอเค character
ได้มาทั้งหมด5ใบรวมหน้ากล่องก็ buddy
นี่ buddy เย้
โอเค ไป
สั่นครับพี่น้องครับ
เรียง
เรียง
อันนี้เอาออกไปก่อนแล้วก็เรียงให้เรียบร้อย
เอ้ยมิกกี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้
มา ใบที่2เป็นไฮบาระไอ ใบนี้
กี่ใบครับ
ได้มา2เอาวางเรียงก่อนเอา
กำลังเรียงอยู่อย่ารีบตลก
มา ไฮระไอ skill เมื่อการที่เข้าสนามนะ เราสามารถทิ้งการ์ด บนมือเราหนึ่งใบ เพื่อเราได้ life จากนั้น
ใช่
ถ้าเรามีใบอื่นใช่ไหมที่เป็นนักสืบ
ที่มีคำว่า character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะ
ที่ติด ก็คือมอนที่ติดนักสืบนั่นเองนะ
จั่วหนึ่งลุยลุย
แล้วจั่วหนึ่ง
ก็ทิ้งหนึ่งได้ life ได้จั่ว
มีสองใบใช่ไหม ไป <laughs>
เอามาฟาร์มแน่เลย
มาดูโยชิดะยูมิ
อุ้ยให้มาสี่ใบ
เอาไซส์ศูนย์นี่ว่าเอ้า นึกว่าไซส์หนึ่ง
อุ้ยให้มากี่ใบอ่ะ
สี่ใบ มันบวก2,000ให้กับนักสืบนะ
อย่าใส่เลยครับดูตรงแล้วนะ
<laughs> บ้าไซส์ศูนย์เก่งนะ เอาไปสี่ใบ
ก็คือนักสืบใบในคุณลักษณะบวก 2,000
ใช่ นักสืบนะ มันแยกกันนะ ระหว่างนักสืบเยาวชนกับ
องค์กรชุดดำ
พวกนี้นะ มันแยกกันนะ กับนักสืบ นักสืบก็นักสืบ นักสืบเยาวชนก็นักสืบเยาวชนไม่เหมือนกัน คนละสายกันเลย
นี่นักสืบด้วยเหรอนี่นักสืบอะไรอ่ะ
เออ ไอ้พวกนี้นักสืบเยาวชนอาเกนตะสองใบ ตัวเก่ง
อู้
อู้
มูฟเฟกเฟก
เย็ดเค
เฮ้ยแต่ผมก็ใส่นะ
ก็มุกธรรมดา
เออ
<laughs>
กระบวนการนักสืบเยาวชน
นั่นแหละ อันนั้นคือเทค
เฮ้ยมันชื่อแคนโคจิมะเกนตะ
ไม่ใช่ชื่อเวอร์อยู่ที่ด้านซ้ายบนนี่โคนัน
อ๋อสัตว์แล้วข้างล่างคืออะไรวะ
นี่ตรงนี้คือเวอร์ ข้างล่างก็คือชื่อเขา
โคจิมะเกนตะอ๋อโอเคเออดีว่ะ
ใช่เขาชื่อข้าวหน้าปลาไหล นั่นเอง มา ถัดมาเป็น มิซึฮิโกะเป็นทัสเลเปีย หน้าห้าหลังสอง
เย็ด
สอง critical
มันก็เลยเปียแต่รู้สึกว่าการ์ดคุณภาพจะดูดีกว่า
นะ
เยอะเลยอุ้ย
สองใบที่เหลือ
แฟนนางเอกเอ้ยแฟนพระเอกในอนาคตยาวไกล
ไม่อัน นี้คือเพื่อนครับ อันนี้เป็นเพื่อนเขาไม่ใช่แฟนเขาคือเพื่อน โมริรันได้มาสองใบอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่ามันต้องมีนั้นแน่นอนเดี๋ยวอ่านเทคก่อน
เทคมัน
กำลังใจจากเพื่อนสมัยเด็ก
เห็นยังเขาบอกแล้วเป็นเพื่อน แฟนที่ไหน
เมื่อโคนันหรือคุโดชินิจิเยเทเข้าสู่สนามนำการ์ดบนมือเข้าสู่ gauge ได้หนึ่ง life และเราจั่วหนึ่งและ skill ไม่ใช่ once per turn
ใช่ once per turn ไอ้บ้า
อ๋อเออเนี่ย
เป็น once per turn นะ ก็คือถ้ามีโคนันเข้า หรือชินจิเข้าก็ได้ life
ใช่ แล้วก็โคนันชินิจิ
ได้ชาร์จได้จั่ว
ทุกใบบวก 5,000
สองใบ
แล้วก็มี penetrate ด้วย
ตัวนี้ penetrate นะ
เขาสั้นไม่เลเปียตัวนี้
มาเป็นคุโดชินิจิ
ให้มาสองใบนะเช้าใบนี้น้องเช้าน้องเช้า
นะ คุโดชินิจิใบนี้สองใบ
skill ไรล้าง skill เอ้ยคอร์สก่อนนำการ์ดโคนันบนสนามไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือและทันที เมื่อเริ่ม final phase เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามกลับขึ้นมือเพื่อ
เมื่อเข้า
call โคนันจากบนมือโดยจ่าย call cost
ก็ combo ตับ combo หน้ากล่อง
ใช่อุ้ยมี double attack ด้วยนะแต่ว่าโดนระเบิดก็น่าจะแน่
มี double นะ ใช่ deck นี้แพ้รอยัลทีหมดนะ บอกไว้ก่อน จ่าย
ใส่ได้ไหมครับ
ใส่ไม่ได้ ใส่ generic ไม่ได้
ชิบหายแล้วแล้ว
นั่นแหละ มันถึงได้แพ้บัวหลักๆอ่ะ มา
มันเก่ง
อาคาสะอิโรชิ ได้ไปสองใบ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะ ก็คือขุดนักสืบเยาวชนจากในช่อง drop
อ๋อ character นักสืบเยาวชน
หนึ่งใบขึ้นมือ
จากดอกขึ้นมือแล้วก็มี move ด้วยนะจ๊ะน้องๆจ๊ะ
มีมู นะสองใบ
นี่มาแล้วตัวเก่งประจำปี
บ้านะสี่ใบเลยผู้ชายคนนี้
เชี่ยตีไว้เลย
โมริโกโกโร่
อุ้ยสามขีด
มัน
นำการ์ดจากช่องดอกเข้าสู่โซนนี้และจากหนึ่ง gauge มี penetrate move และ soul guard
ถ้ามีเบิ้ลพี่ว่าเก่งกว่านี้
แล้วก็นี้เผ่านักสืบนะจ๊ะ
ใช่เนี่ย อันเนี้ยที่มันบอกว่าบวกบวกให้นักสืบคือเนี่ยต้องเป็นบวกให้พวกเนี้ยอย่างเดียวแต่ยังอายุมิก็เลยมีประโยชน์ไง
อุ้ย ไซส์สาม
ใช่ไงเพอเอิญมันเป็นไซส์สามไง
มันคุ้มพอดีเลย
มันไม่ได้ดีนะ เพราะว่าตัว combo อื่นมันไซส์หนึ่งไซส์สอง
ใช่
มาทีนี้เป็นโคนันร่างเล็ก มีมา2ใบ นะเป็นเอโดงาวะโคนัน 2เมื่อเข้าสนาม
ก็คือ กลับคืนร่างเดิมเมื่อครั้นี้ก็สู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อค้นหาคูโดชินิจิจากกองการ์ดไม่คือหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือสับกองการ์ดและนำการ์ดบนสุดก็สู่
เพื่อหาโคโด
gauge เจ็ดเฮ้ once per turn นะจ๊ะน้อง
วันไป turn 2ใบนะ
ชินิจิสอง
ทีนี้เป็นชินิจิ 2 จ่าย1
อาจจะเก่งก็ได้
gauge ได้ soul 1เมื่อ link attack กับ run คีบวก2จนจบการต่อสู้ มี penetrate
combo ไม่ได้แล้วนี่
มันก็แค่ link attack แล้ว double penetrate นะมา
แต่โอเค ดีนะ
โอ้มาดูเวท
มันติดเฮ้ยอันนี้ติดนักเรียนมัธยมไปแล้วก็นักสืบไอ้ซ่า
ใช่ นั่นแหละอ่ะ
คุยโลกเขียวแน่นอน
ไม่ใช่จ่าย1 gauge ระเบิด monster 1ใบถ้ามีโคโกโร่อยู่ระเบิดการ์ด
แทนนะ
เป็นไง ทีดีมีระเบิดการ์ดแล้ว
เวอร์มาก
แต่ว่า
เวอร์มากเลย
โคโกโร่มันใช้3 มันเล่นมันยืนยากอะ
เออ ไม่มันต้องมีได้ศูนย์เชื่อผม นี่ให้มาสี่ใบนะขอนักสืบนะจ๊ะ
จ่าย1 gauge ทิ้งมือ1ค้นหา character กระบวนการนักสืบก็คือพวกตัวเล็กอะ1ใบโอ้ ในคุณลักษณะจากกองการ์ดเราไม่เกิน2ใบ โอเค
อะไรวะอ่านไม่ทันจ่ายหนึ่ง
search ไอ้พวกกระบวนการนักสืบเยาวชนนะ
gauge ทิ้งหนึ่ง สองใบนุ
2ใบ
จ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งโอ้โหเอนเชนยังดูไก่เลยพอใบนี้มาถึง
2ใบนั้นมาอันนี้เป็น การ์ดกัน
โลกเขียว
ยกเลิกการโจมตี
ตาหา
มันชื่ออะไรครับ
สายรัดกางเกงยืดหดโอเคครับเรามีการมาสู้กับฮีโร่โบแล้วครับที่มันเป็นคำพูด
ยกเลิกการโจมตีถ้าเรามี character นักสืบ2ใบ หรือมากกว่า
ในคุณลักษณะการบนสุดก็สุเกต
ได้ gauge
เฉีย skill แม่ง
แค่นั้น
สุดยอดดีๆเลย
<laughs> ทีดี
อุ้ย
นี่แหละการ์ดเกียน
น้องคิช
แห่งปี สารท้าดวลจากจอมโจรคิดนะครับ
เย้แค่
เรานำ gauge คู่แข่งลง drop แล้วเราได้1 gauge จากนั้นถ้าเรามีถ้า gauge คู่แข่งมีน้อยกว่า2เราได้จั่ว1
นี่มันสายรถเกตเลยเฉพาะเลย
ใช่
ให้มาสองใบเหรอ
เป็นโจรได้ไป2ใบ
โอ้นี่สายจอมโจรนะจ๊ะ
ถัดมา เป็น อ่านให้ดี
เดี๋ยวมา
คุณอวยแล้ว
คู่หูเพื่อสมัยเด็กคู่หูเพื่อนสมัยเด็ก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เห็นยัง
ไล่การนี้ได้เมื่อกำลังต่อสู้อยู่โอ้โหนี่มันอาโคนิจิที่เก่งที่สุดในโลก
แฟนที่ไหนเพื่อน ไม่ที่มันบวกที่
เคาน์เตอร์เลือก character หนึ่งใบบนสนาม character นี้คืออะไรก็ได้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ monster
ไม่ character นี่หมายถึงมอน
บวก 4,000 power defense 4,000 หากมี ชินอิจิหรือรันได้จุดหนึ่ง
ของอะไรที่เก่งกว่าเยอะไอ้ที่ว่าจี้บวก5,000แล้วได้จั่วหนึ่งอะ
อันนั้นมันบวก 4,000
ไอ้นู่นบวก5,000ไหม
4,000
4,000อ่ะ
ของเอนเชนใช่ปะ
เออ
เออ 4,000 ด้านหลัง 4,000
แต่มันจั่วหนึ่งฟรีๆ
ได้จุดหนึ่ง
ไม่ต้องมีคูโดด้วย
yes
<laughs> อ่ะ
ดีๆไง ไอ้นี่มันดีๆนี่วะ
รองเท้าเสริมพลังเตเอเอเป็นของพิเศษจากโดเรมอนนะ
จ่ายหนึ่ง gauge โคนันบนสนามบวก power defense 3,000 เราสามารถโจม ตีและมีช่องกลางเมื่อโคนันบนสนามต้องออกจากสนามเราสามารถนำการนี้ลงต่อเพื่อ
ยืดต่อ
ญาติ
รับเป็นในเทรดไหมแบบนี้
รับครับรับ
นะ
แป๊บนึงคืออยู่โอเครับ
แล้วก็เป็น
ไปในเพจ
Impact
Jesus Co Jesus Monster
Impact ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่า
สกิลอะไรอ่ะ
ได้ไม่มีคนนั้นเท่านั้นจ่าย4 เกตยิง3แต่ถ้าใส่รองเท้าอยู่ยิง5แทนลดลงไม่ได้ง่ายๆนะพี่อ่านให้แล้วลูกเตะเสริมลูกเตะที่เสริมพลังแล้ว
ไม่งัดเลย
แล้วก็เป็นแฟกโคนัน
โอ้โหรู้สึกกองนี้อ่านแล้วอยากจะร้องสู้คิวไม่ได้
โอเค นะ ก็ประมาณนี้สวยงามเรียงให้เสร็จบัดดี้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  เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลังกล้อง โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวกล่องนี้แล้วเดี๋ยวหลังกล่องเนี่ยเรามาดูหลังคลิปถัดไปว่ามันจะมีอะไร แล้วก็รวมถึงอีก19กล่องที่เหลือ นะ
โดนไปเยอะนะครับรอบนี้
โดนไปเยอะนะไปบวกเอาเองกล่องละ 145 บาทนะไปคิดเอาโอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
29เลยรอบนี้
Subscribe ช่อง Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ